สวัสดีครับ วันนี้จะพาเข้าไปดู กิจกรรมของนักศึกษา ที่โรงเรียนชุมชนสามพร้าวนะครับ มาบริการประชาชน ของนักศึกษาก็มีถ่ายน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์นะครับ ฟรีนะครับ ก็มีบริการหลายอย่างเลยครับ รถ มอเตอร์ไซค์เยอะจริงๆ มางาน อาชีวะบริการประชาชน นักศึกษาออกมาบริการประชาชนนะครับ มื้อนี้เพิ่นก็มี จัด กิจกรรม นักศึกษามาออกทำกิจกรรมตัดผม เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยรถมอไซค์จอดเต็มเลยครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเบิ่งข้างใน อยู่โรงเรียนชุมชนสามพร้าว
รถไฟนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะ ใครมีรถไฟฟ้าอย่ามานะคะ เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนเบรกไหม เปลี่ยนเบรกไม่เปลี่ยนนะคะ น้ำมันเครื่องอย่างเดียว อาการเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าอาการหนักเอาไปที่ไหน เข้าศูนย์ด้านหน้านะคะ ใช่ไหม ไม่นะ ตรงนี้เราก็ดูแลให้นะ ทำความสะอาดเพื่อให้มันสามารถ หมุนได้เป็นปกตินะคะ ส่วนประกอบของเรียนวิศวกรรมไฟฟ้าต้องตอบได้นะ มีพัดกับลมครับ โอเค มีอะไรนะ ใบพัดมีอะไรอีก
มาเข้าแถวต่างหากลูก
ไม่เคยยังไม่รู้ไม่รู้ เอาแบบมีมือเอามาที่ประกันได้เลยนะคะ โอเค ขอบคุณมากลูกที่มาใช้บริการนะคะ พี่ๆเขายิ่งกลัวไม่หมดหนูยืนหน้าแห้งอยู่ตรงนี้อะพี่ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงลูกไม่ต้องห่วง โอเค กินแล้ว หล่อแล้วก็สวยนะคะ รวยด้วย สาขาเทคโนโลยีชีวภาพและผลิตภัณฑ์ยินดีให้บริการ ส่วนผัดไทยของเรานั้น หนึ่งค่ะ